ในส่วนของบทที่ หนึ่ง ขออนุญาตแนะนำว่า Google AdSense คืออะไรนะครับ Google AdSense เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มของ Google นะครับที่จะทำให้ผู้ที่มีเว็บไซต์หรือว่ามีคอนเทนต์หรือมีบล็อกของตัวเองเนี่ยสามารถสร้างรายได้กับ Google ได้ โดยสมัครสมาชิกกับ Google AdSense เพื่อวางโฆษณาบนเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งวันนี้ในส่วนของหลักสูตรออนไลน์ของเราเนี่ยก็จะสอนเพื่อนๆสร้างบล็อกโดยใช้ blogger dot com นะครับในการสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะมาติด AdSense นะครับในการสร้างรายได้ ส่วนวิธีการทำงานนะครับของ Google AdSense เนี่ยก็จะเป็นโฆษณาที่โชว์ขึ้นบนหน้าเว็บไซต์นะครับ คือพอเราสมัครปุ๊บมันจะมีโค้ดให้ติด พอติดเสร็จโฆษณาจาก Google ก็จะมาโผล่ที่เว็บไซต์ของเราหรือบล็อกของเรานะครับ เมื่อมีคนคลิกโฆษณา เราจะได้ส่วนแบ่งจาก Google นะครับสูงสุดถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของสิ่งที่ต้องมีนะครับ ในส่วนของสิ่งที่ต้องมีในการสมัคร Google AdSense นะครับ ก็คือ หนึ่ง บัญชี Google หรือบัญชี Gmail นั่นเอง สอง ก็คือเนื้อหาที่สร้างใหม่ตั้งแต่ต้น ตัวนี้ผมจะสอนสร้างตั้งแต่ตัวการทำบล็อกเกอร์นะครับ blogger dot com แล้วก็ สี่ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์และที่อยู่ไปรษณีย์ อันนี้คือทุกคนน่าจะมีอยู่แล้ว แล้วก็ผมก็จะสอนเหมือนกันก็คือหน้าเว็บไซต์ของคุณมีการดูหน้าเว็บไซต์เกิน สามแสน ครั้งต่อเดือนไหม ถ้าเกินถึงจะสมัคร Google AdSense ได้นะครับ ส่วน Google AdSense เนี่ยถามว่ามีใครทำบ้าง คนไทยมีไหมนะครับ มีนะครับ เยอะหมดนะครับ อย่างนี้นะครับ เว็บ WikiHow นะครับ ก็มีรายได้จาก Google AdSense นะครับ เจ็บ Japan Times นะครับ หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นก็มีรายได้จาก Google AdSense ซึ่งมีหลายคนที่ทำ Google AdSense แล้วได้รายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ แต่ว่าผมอาจจะตั้งชื่อบทความหรือตั้งชื่อเนื้อหาของตัว e-learning ตัวเนี้ยเวอร์ไปนิดนึงด้วยคำว่ากูจะรวยด้วย Google นะครับ คืออาจจะไม่รวยในเริ่มในในในช่วงแรก แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองศึกษาได้ลองทำดูนะครับ ซึ่งการดูแลการรักษาบล็อกหรือการเขียนข้อความเนี่ยใช้พลังงานหรือใช้ energy น้อยมาก แต่ว่าผลตอบแทนที่ได้มาในระยะยาวผมมั่นใจว่าคุ้มแน่นอนครับ ก็สำหรับบทที่ หนึ่ง Google AdSense คืออะไรก็จบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมพบกับ บทที่สองนะครับ ขอบพระคุณครับ